สวัสดีครับเพื่อนๆในเพจนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆในเพจนะครับ วันนี้ลูกค้าคนสำคัญ วันนี้เขาเปลี่ยนไป เพราะเมื่อก่อนเขาเป็นลูกค้าเลี้ยงนกนะครับ มาซื้ออาหารนกผมนะครับ เพาะนกขายนก ซึ่งปัจจุบันก็ยังทำอยู่ใช่ไหมกัต
ใช่
นะน้องชื่อกัตนะ กัตนะ แต่ตอนนี้กัตเปลี่ยนไป
ครับพี่
เพราะกัตไปเล่น เลี้ยงหมาแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
เป็นหมาพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์บูลด็อกกับพันธุ์ปอมเมอเรเนียน
บูลด็อกกับปอมเมอเรเนียนนะครับ แล้วยังไงเขาสนใจสองสายพันธุ์นี้
อ่ามันมีความโดดเด่นในตัวมันอย่างปอมมันเหมาะกับคนที่ชอบหมาตัวเล็กๆไม่ต้องการพื้นที่มาก
อืม เออจริง ใช่
ถ้าอยู่คอนโดอยู่อะไรห้องเล็กๆเนี่ยสามารถเลี้ยงเขาได้
อ่า ใช่
เพียงแต่ต้องมีที่ที่อากาศเย็นนิดนึง
ถ่ายเท
ครับ
อืม โอเค แล้วผ่านพันธุ์ใหญ่
อ่าอีกพันธุ์คือบูลด็อก
เรามองว่า กลุ่มลูกค้าเอาง่ายๆ
อืม
ที่ชอบหมาใหญ่
ถ้ากลุ่ม ลูกค้าที่ชอบหมาใหญ่ส่วนมากจะเป็นพวกที่เอาไปใช้งานเข้าสวน
อ๋อ
ทางใต้อะครับจะเลี้ยงพวกร็อตไวเลอร์พวกสุนัขใช้งาน
เหรอ
พวกนี้เขาจะเอาไปเฝ้าสวนยาง
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าแล้วเฝ้าสวนผลไม้
ไอ้ที่พูดพูดมานี่ลูกค้าทั้งนั้นเลยใช่ไหมที่เราเคยส่งกลับไปขายเนี่ยกลุ่มลูกค้าเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อพวกนี้เขาเอาไปเฝ้าไปใช้งาน และที่ว่าเมื่อกี้พันธุ์ใหญ่มาพันธุ์อะไรนะหมาพันธุ์ใหญ่มานะ
อ่าพันธุ์ใหญ่ก็ต้องเป็นร็อตไวเลอร์ถ้าใช้ใช้กลุ่ม
อ่า
working dog ในการเฝ้าสวนนะ
อ๋อเขาเรียกกลุ่ม walking dog โอเค
อ่าฟีล่าแต่ฟีล่ามีข้อจำกัดคือ
อ่าฮะ
ไม่สามารถเปลี่ยนเจ้าของได้
อ๋อมันไม่เอาเลย
ใช่เลี้ยงเขามาแต่เล็กแล้วต้องเลี้ยงเขายันตาย ถ้าเปลี่ยนเจ้าของ
อ๋อนี่เราต้องเข้าใจเขานะ
จะมีปัญหา
มันจะซึมเศร้า
กับเจ้าของใหม่ครับผม
ไม่ซึมเศร้าก็โหดร้ายเลย
ดูครับดูพันนี้ไม่ได้แต่สำหรับการเฝ้าโรงงานเฝ้าของเนี่ย
ดุเลย ครับ
มันเชื่อถือได้มากสุด
แต่ต้องเป็นเจ้าของคนเดียวกันเลี้ยงยาว
ใช่ ใช่
แล้วที่ตอนนี้ สายพันธุ์หมาใหญ่ที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้เพาะขายอยู่คือพันธุ์อะไร
อ่าตอนนี้ผมทำแค่หมาพันธุ์เล็กครับแต่ว่าหมาพันธุ์ใหญ่อ่ะมีเพื่อนกันทำเนี่ยก็ส่วนมากที่นิยมกันในตลาดก็ร็อตไวเลอร์
เหรออ๋อ เออเอาที่นิยมก่อนนิยมก่อนตอนเนี้ย
ร็อตไวเลอร์
รอตไวเลอร์หมาพันธุ์ใหญ่รอตไวเลอร์มานิยมอมตะ
ใช่
ขาล็อกไม่มีวันตาย
ใช่ร็อตไวเลอร์
ร็อตไวเลอร์อันดับหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับลองลงไปก็จะ
อันดับสองพอรู้ไหม
ลองลงไปน่าจะพวก อ่า
อาทิตย์หน้า
มาสตีฟ มาสตีฟ
อ่า มาติสอ๋อ มี เอ่อห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบครับ อ่ะกัสอย่างที่บอกเมื่อกี้แหละ สองสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมนะฮะ แล้วแล้วไอ้พันธุ์เล็กเนี่ยตอนนี้เป็นไง
พันธุ์เล็กเหรอครับ
ยอดนิยมคือพันธุ์อะไรฮะ
ยอดนิยมส่วนมากจะเป็นปอมเมอเรเนียน
เหมือนเดิมผมได้ยินมานานแล้วอืม
เพราะใช่ ปอมเมอเรเนียนจะเหมาะกับผู้หญิงนะครับเพราะขนเขาฟู
ใช่
undercoat เขาเยอะ
เขาเรียกหมากระเป๋าใช่ไหม
ใช่
อ๋อยากไหมพอเลี้ยงยากไหม
undercoat ยากไหม มันไม่ยากแต่ว่าปัญหาคือเรื่องของเรื่องคือ มันต้องเป็นสายพันธุ์ดีจริงๆมันถึงจะสวย
อืม อ่าใช่
ถ้าใครขายพื้นๆกันในตลาดทั่วไปเนี่ยตัวหมื่นกว่าบาทเนี่ยคือปลายแถวแล้วแทบจะไม่ใช่ปอมแท้
และราคาตอนนี้วิ่งแบบสวยอย่างที่บอกเนี่ยเพชรดีกรีเลยเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณตัวเท่าไหร่เลือดร้อยอะไรเงี้ย
ถ้าบ้านพี่โทบี้ตัวสองแสนเทิร์นลูกหมานะ
พันอะไรนะฮะ
ปอมพาเนียน
ตัวสองแสน ว้าว
สองแสนเทิร์นถ้าบ้านพี่โทบี้นะสวยๆ
เออ
ของอ่าเขาเป็นเจ้าของ
อ่า
ที โอ เอ อ่ะ
โอ้นี่ของของ
ใช่ของแท้ครับเขาเล่นของแท้
ของแท้แน่นอนเลยเจ้าของสีทีโอเอ
บ้านนี้เขาจะนำเข้า
อ่า
top five ของอเมริกามาจากคิเซนโด
อ่า อ่าฮะ
สตาร์ไฟอะไรเงี้ยเขาจะเน้นสายพันธุ์มาก
และและและกัดได้เอาสายพันธุ์นี้
ผมสายเดียวกันครับเรียกคิเซนโด
เอาสายพันธุ์ของเขามาเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ของเราก็โอเคแล้วนะ
ใช่พี่
อย่างนี้กัดซื้อกับกัดน่าจะถูกกว่าซื้อเขานะ
ขายพี่ผมขายไม่ได้แล้วเขาหรอก
<laughs> เออ
ความเชื่อถือของสัตว์
ตอนนี้ปล่อยอยู่ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ผมปล่อยอยู่หรอเริ่มตั้งแต่แปดหมื่นนะพี่
แมวเจ็ดสิบหรอ
โอ
แปดห้มื่นไปยันผมขายได้แพงสุดสองแสนกว่าบาท
ที่ผ่านมาเนี่ยนะ โหแสดงว่าแล้วแต่ว่ามันจะออกมาเขาถามหน่อย
มันต้องสายพันธุ์ด้วยพี่สำคัญที่สุดคือสายพันธุ์
อืม
หนึ่งสายพันธุ์สองการเลี้ยงดูแค่นั้นแหละ
โอเค
อืมอืม
คุณให้อาหารเขาดีเขาอยู่ในที่
และ อืมอืม
ดีๆยังไงเขาก็สวย
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะเรียกว่าพ่อแม่ออกมาลูกออกมาเหมือนเป๊ะเลย
โอเคหนึ่งลูก
ก็ ต่างประเทศเนี่ย
อืม
เขานิยมทำลายบีด
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ลายบีดคืออะไร
ลายบีดคือการทำ อ่าในเพชรดีกรีเนี่ยเขาจะมีปู่ย่าตายายเหมือนคนเนี้ย
ใช่ครับ
เราจะต้องดูจุดเด่นของสายพันธุ์นี้
ครับ
แล้วเลือกเลยจุดเด่นที่เราอยากได้
อืมเอาเจนเอา
แล้วเรา
generation นั้นนี่นี่มา
ใช่ครับพอเราวาง
อืม
mark ว่าตัวเนี้ยคือตัวที่เราอยากได้
อ่า โอเค
เราพยายามหาสายเลือดที่เขา
อ่า
ห้ามเป็นพี่น้อง
อ๋อใช่เลือดชิด
แต่เป็นวงศาคณาญาติ
อืมห่างหน่อยละให้ห่างให้ห่าง
อ่า ถ้าผสมมันจะเป็นลายบีดครับ
อ๋อ
ในเพชรดีกรี จะทุกตัวจะวิ่งตรงไปหาทวดตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อนี่อย่างนี้เอง
เนี่ยครับต่างประเทศที่เขาขายกันได้เป็นแพงขายกันตัวเป็นล้านนะพี่
เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวเป็นตัวเดียวกันที่คนต้องการมันก็เลยเรียกราคาได้เออ
ใช่ ใช่
เลี้ยงวัวสามร้อยกว่า
ก็
อืมสามร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวนี้นะพี่
เก้าเจ็ดศูนย์ เออ
แค่ค่าผสมอะ
อืมอืม
แสนกว่าบาทแล้วนะ
อืม
ต่อครั้งแค่ค่าผสม
เท่าไหร่นะตัวเท่าไหร่นะ
แสนกว่าบาทแล้วไม่แล้วแล้วแล้ว
แสนกว่าบาท ไม่รับประกันด้วย
แล้วไม่รับประกันด้วย
นั่นไงผมว่าแล้ว
ได้สองเที่ยว
อืมอืม
ถ้าถ้าคุยกับเจ้าของแล้วสนิทกับเจ้าของใจดีหน่อยเขาก็ให้สองเที่ยว
อ๋อสุดยอด
ถ้าสายบนนะถ้าสายล่างไม่ต้องพูดถึงนะราคาไม่กี่ตังค์ละแปดพันเก้าพันผมเห็นซื้อขาย
อืม อืม อ่านี่แหละตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละแปดพันเก้าพันใช่เลย อืมโอ้โห
และอีกพันบูลด็อกบูลด็อกนี่น่าเลี้ยงมาก
อืม ครับ
เขาเป็นหมาขนสั้นดูแลง่าย
อืมอืม
ขนสั้นดูแลง่าย
อ๋อบูลด็อกนี่
และเป็นหมาที่แข็งแรง
เรื่องเรื่องเลี้ยงง่ายหน่อย
ใช่
อืม
แข็งแรง
แข็งแรงมาก
แล้วตลาดความนิยมเนี่ย ถ้าเทียบกับปอมแล้วบูลด็อกไม่เคยตก ราคาปอมยังมีตก
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อบูลด็อกมันราคาไม่ตกเนื่องมาจาก
เลี้ยงยาก
เลี้ยงยากประชากรน้อยใช่ไหมของที่มันมีน้อยมันราคามันจะยืนพื้นใช่ไหมฮะ
ส่วนมากจะตายใช่ ใช่ demand supply ปกติครับ
ปีออน supply ปกติเลย แล้ว อ่า ตอนนี้ กัด มี สายพันธุ์อะไรอยู่ในมือ
มีปอมกับบูลด็อกครับ
ที่พร้อมจะปล่อย ปอมกับบูลด็อกโอเคครับตอนนี้มีราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับที่จะปล่อยได้ปอมเอาปอมก่อน
ถ้า ถ้าปอมตอนนี้ถ้าคุณเอาเกรดเลี้ยงเล่นเนี่ยที่บ้านผมเริ่มต้นที่สี่หมื่น
ครับ ห้า สี่พัน
สี่หมื่น
สี่หมื่นนะครับขอโทษที
เลี้ยงเล่นนะครับคือเอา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 ไปเลี้ยงเล่นแบบไม่สามารถเพาะต่อได้ เพราะเขาจะไม่ส่งยีนเด่นไปยันลูกหลาน
อ๋อ ดูสิกำกำ
แม่คือนี่คือ
กำหนดไว้ได้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้ไม่ให้สามารถจะเพาะได้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่า
เอาไปทับที่ไหนก็ไม่มีปัญหาไม่มีโอกาสเลยนะ
ใช่ครับมัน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 ไม่ใช่ครับพี่ มันให้ลูกแต่ลูกมันจะไม่ให้ส่วนดีออกมา
อ๋อหมายถึงว่าก็หมายถึงว่าก็ยังได้ยังเพาะลูกได้อยู่แต่มันจะไม่มีลักษณะเด่นออกมาอย่างที่มันตัวมันเอง
เพราะลูกได้อยู่แต่ลักษณะคือ ใช่ คือมุมแองของขาอะไรมันจะไม่เท่ากับพวกเกรดที่สายประกวด
อ๋อ
เอาละครับ
กำหนดได้เลยนี่คือ
ได้เลยครับ คือเราเล่นสายพันธุ์เน้นๆเราเราเราจะไม่ไขว้โดยออกนอกลายบี
มืออาชีพจริง นะฮะ อ๋อครับผมอ่ะอันนี้ และบูลด็อกล่ะตอนนี้ในในมือในมือเราปล่อยอยู่ตัวเท่าไหร่
บูลด็อกเช่นกันครับ บูลด็อกปล่อยอยู่ตัวเริ่มต้นถ้าสีธรรมดา
ของกัดอะ ฮะ
ก็ตัวตั้งแต่สามหมื่น
เหรอครับอ๋อ
สูงสุดก็แสนกว่าบาทแต่ว่ามันมีสี merle อีกนะพี่
และอืม
ถ้าเกิดเป็นสีพิเศษสี
อือฮึ
merle เนี่ย
อ่า
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัวละหกหมื่น
สีอะไรนะ
สี merle
สีเมอร์
เป็นสีพิเศษ
สีพิเศษ
พวกเล่นจะรู้ครับ
อ๋อในวงการสีเมอร์จะราคาสูงเลย
ใช่ครับสีช็อกแพงสุด สีช็อกลูกตัวแสนห้า
อืม โอเคเลยเอากัดรบกวนเวลานานแล้ว โฆษณาหน่อย ชื่อเพจอะไรมั่งของเรา
อ่า
ถ้าคนสนใจอยากจะตามต่อจากผมเนี่ย
สามารถเข้ามาได้ใน
ครับ
ชมรมบูลด็อกแห่งประเทศไทยครับ
ชมรมบูลด็อกประเทศไทยครับ
เดี๋ยวจะเจอผม
และชื่ออะไรล่ะ
สมภพนวลสนิทครับ
สมภพ
นวลสนิท
สมภพนวลสนิทนะครับพิมพ์อย่างนี้ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้าไปในชมรมบูลด็อกก่อนแล้วก็พิมพ์สมภพ
นวลสนิท
ฟาร์มได้ปะ
ครับ
โอเค นะครับสนใจเข้าไปดูในเพจน้องก็ได้เลยนะครับรับรองมีให้ดูแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ซื้อก็ถามได้ครับ
โอเค อ่าโอ้โหใจดีโอเคขอบคุณมากโอเคส
ไม่ไม่ตีตรงนี้ ครับผมสวัสดีครับพี่
วัสดีครับ